EP ที่ 7 นะครับผม ไม่ให้เสียเวลาเลย หลังจากอิสยาห์ก็จะเป็นเยเรมีนะครับ เป็นผู้เผยนะแห่งความเมตตากรุณาและเจ้าน้ำตานะครับ ร้องไห้วิงวอนเผื่อชนชาติยิว เหตุการณ์ต่างๆของเยเรมีนะครับ ที่ สั่งสอนดูแลประชาชน ให้กลับใจหันมาละทิ้งรูปเคารพมานมัสการพระเจ้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ต่อเลย เยเรมีแล้วก็ เอเสเคียวนะครับ เป็นคำพยากรณ์เป็นนิมิตต่างๆนะครับ เป็น เหตุการณ์ที่ตกไปเป็นเชลยนะครับ ของบาบิโลนนะครับผม ก็จะต่อกับดาเนียลครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ดาเนียลก็เป็น คล้ายว่าคนที่เป็น ทำงานในวังที่ยึดพระเจ้านะครับ ไม่ยอมนมัสการรูปเคารพ ถูก ทิ้งไว้ในถ้ำสิงก็ปลอดภัย ถูก ทิ้งในเตาเพลิงก็ปลอดภัยนะครับ เราก็จะเป็นวาระสุดท้ายที่เป็นนิมิตในยุคสุดท้ายด้วยนะครับผม ส่วนโฮเชยาก็เป็นภาพสะท้อนของ คริสเตียนที่ละทิ้งพระเจ้ามี เรื่อง เล่นชู้รูปเคารพนะครับผม ผู้ชนะเล็กนะครับผม โยเอลเป็นคำพยากรณ์ ผู้ชนะ ที่เล็กน้อยนะครับ หลายๆคน อาโมสนะครับผม ก็สามารถอ่านได้วันเดียวนะครับ ผู้เขียนน้อย ไม่ยาวไม่นาน ชีวิตของผู้ชนะเล็กๆในช่วงสั้นๆของพระคัมภีร์ ประกอบกับประวัติศาสตร์ก่อนจะถึงยุคมืด โยนาก็เป็นคนที่หลบหนีพระเจ้าแต่พระเจ้าให้ไปประกาศยังนีฮาเวนะครับ ตกน้ำอยู่ในท้องปลาครับ มีคาเป็น เรื่องราว ผู้ชนะ พยากรณ์ถึง ยุคต่างๆนะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับ นาฮูม พระพิโรธของพระเจ้า คนที่ละทิ้งพระเจ้าก็จะใกล้เข้าไปในยุคมืดนะครับผม ฮาบากุก ชัดๆก็จงเขียนนิมิตนะครับให้ฮาบากุก เสฟัญญา เรื่องสิ้นยุคฮักไก การสร้างวิหารการถวายนะผมเสคาริยา โลหิตธรรมจารย์ต่างๆนะครับ ช่วยกู้แล้วก็มาลาคี เรื่องการถวายเรื่อง แล้วก็จะเป็นยุคมืดนะครับ ก่อนที่เข้าพันธสัญญาใหม่ผมก็พูดไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ EP 7 นี้ทุกคนได้เรียนรู้พระคัมภีร์แล้วก็ สนุกเป็นพระคัมภีร์นะครับแล้วแถมนะครับ เป็นประวัติศาสตร์และเป็นแผนที่นะครับ ในโลกยุคพระคัมภีร์ใหม่นะครับ ก็จะมีกรีซมีอิตาลีมีเอเชียแล้ว มีเมดิเตอร์เรเนียนมีลิเบียแอฟริกาอียิปต์แล้วนะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ ล้อมรอบพระวิหารครับ ครับ